กระบวนการที่ลงมาตัดต้นยางพารานะ ยังไม่ได้ผ่านกระบวนการของทางจังหวัด แล้วหัวหน้าอุทยานก็บอกว่ามันผ่านขั้นตอนมาแล้วซึ่งผมก็ได้แย้งขึ้นว่าผมเป็นคณะกรรมการระดับจังหวัดอยู่หนึ่งท่าน ซึ่งครั้งครั้งก่อนที่เราประชุมกันนะ มันยังไม่มีข้อสรุป ว่าไอ้เกณฑ์ของคนยากจน อะไรอะไรยังไม่ได้ผ่านกระบวนนั้นแต่เขาแย้งว่าผ่านแล้วนายอำเภอถามผู้ใหญ่ว่าได้ลงหรือยังผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าไปแล้วในพื้นที่นายอำเภอก็ถามว่า มีชาวบ้านไปคัดค้านไหมผู้ใหญ่บ้านบอกว่า ไม่มีชาวบ้านไปคัดค้าน ผมก็เลยแย้งขึ้นว่า ผู้ใหญ่ไม่ได้แจ้งชาวบ้านชาวบ้านจึงไม่ได้ไปคัดค้านไง เพราะว่าเขาผ่านกระบวนการข้ามขั้นตอนไปชาวบ้านเลยไม่รู้
สาระ เท่าที่รับฟังมานะครับก็เป็นเป็นการติดตาม สิ่งที่ได้เคย เคยประชุมก็เคยเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาเรื่องยางพารานะครับ ก็ทราบว่าจะเป็นการจะติดตาม ว่าทาง รัฐบาลเนี่ยได้ดำเนินการอะไรไปไปถึงไหนนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ ไกล กว่าระดับจังหวัดแล้วนะครับในส่วนของ ของจังหวัดก็คงจะไม่ได้มีผลกระทบอะไร จนทำให้เกิดเหตุ ที่ไม่พึงประสงค์นะครับน่าจะมีการประท้วงนะครับน่าจะมีการประท้วงเป็นน่าเป็นคงเป็นการประชุม ด้วยความบริสุทธิ์ใจเพราะว่ากลุ่มกลุ่มที่ที่มาประชุมเหล่านี้ก็เป็นเป็นผู้ที่มีเหตุมีผลแล้วก็เคยได้เสนอ แนวทางในการแก้ไขปัญหาในเรื่องยางพาราซึ่งข้อเสนอต่างๆของของกลุ่มซึ่งซึ่งผมก็เคยเข้าร่วมประชุมกับเขานะครับแล้วก็ได้ได้รายงานในในส่วนข้อข้อเสนอไปยังรัฐบาลแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีในในในส่วนที่เขาเสนอเป็นเรื่องที่ดีแล้วเป็นเรื่องที่ถ้าหากทำได้ ได้ได้อย่างครบถ้วนมันก็จะแก้ไขปัญหายางพาราได้